สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน พบกับรายการพูดจาภาษาเพลงกับ Yongyuth ในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงแรกนี้ต้องขอพูดถึงเรื่องสถานการณ์น้ำ ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันหลายๆที่หลายๆจุด โดยเฉพาะภาคกลางต้องระวังเป็นพิเศษ ท่านที่มีบ้านอยู่ใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมาเช่นชัยนาท อ่างทอง อุทัยธานี สิงห์บุรี ลพบุรี อยุธยา รวมถึงปทุมธานีบ้านผม แล้วก็นนทบุรี ไปถึงกรุงเทพมหานครให้เฝ้าระวัง เพราะว่าปีนี้ดูแล้วคล้ายๆกับเมื่อปี ห้าสี่ คือฝนจะมาชกช่วงสิงหากันยาแล้วก็ยาวไปถึงตุลา นี่คล้ายๆกัน ช่วงกันยานี่คือช่วงที่อันตรายที่สุด เรียกช่วงฝนส่งท้าย จะตกหนักแล้วก็ถ้ามีพายุดิเพรสชันเข้ามาแบบตรงๆนี่ครับเรียบร้อยเลย เหมือนปี ห้าสี่ เจอพายุที่เข้าของเราตรงๆนี่เอาไม่อยู่ ก็คือถ้าน้ำในเขื่อนเต็มเขาก็ต้องปล่อยออกมา โดยถ้าโดยอัตโนมัติมันสามารถจะเก็บไว้ให้ล้นเขื่อนได้ เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ใต้นครสวรรค์ลงมาเนี่ยให้สังเกต ระดับน้ำที่ผ่านจากนครสวรรค์เนี่ยทางกรมอุตุก็จะมีรายงานเกือบทุกวันว่าระดับน้ำผ่านเท่าไหร่ อย่างเช่น หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าขึ้นถึง สามพัน เมื่อไหร่นี่ให้เตรียมยกของจากชั้นล่างขึ้นไปไว้ชั้นบนได้เลยสำหรับท่านที่มีบ้านอยู่ริมน้ำและที่เคยน้ำท่วมทุกปีอยู่ในที่ราบลุ่มนะครับ เพราะว่ามีบทเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งน้ำจากนครสวรรค์ผ่าน สามร้อย เอ่อ สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในคลองรังสิตที่บ้านผมนี่ก็น้ำก็เอ่อเกือบจะล้นขึ้นมา ดีว่าเอากระสอบทรายสู้ ก็รอดไป ที่มันมาถึงปี ห้าสี่ ระดับน้ำผ่านนครสวรรค์ขึ้นไปถึง สามพันห้าร้อย ไปถึง สี่พัน ผมก็ขนของขึ้นชั้นบนเลย <laughs> แล้วก็บอกเพื่อนบ้าน ซึ่งไม่มีใครเชื่อ พูดเหมือนกันหมดว่ามันไม่ท่วมหรอก มันไม่เคยท่วม ผมบอกว่าไอ้อะไรที่มันไม่เคยเกิดเนี่ยมักจะเกิด อย่าประมาท เสร็จแล้วก็มาจริงๆ ยี่สิบเอ็ด ตุลาจำได้ เหมือนในหนังเลยน้ำมันมารอบทิศทาง แป๊บเดียวท่วมถึงหน้าอก น่ากลัวมากครับน้ำท่วม บางบ้านข้าวของไม่ได้ขนหนี ไม่ได้เตรียมของเสียหายหมด รถรถนี่จมหมดเสียหาย ต้องระวังดูคือขอให้ดู สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นตัวอย่าง นะครับ พอน้ำท่วมขนาดนั้นนี่โอ้โหตายเลย ไปไหนก็ลำบากของกินก็แทบจะไม่มี จำได้ไข่มีไข่มาขายไหมคะใบละสิบ สิบสองบาทใบเล็กๆไม่เอาก็ต้องเอาเพราะไม่มีของขาย จะไป ตลาดไอไปที่ฟิวเจอร์ช่วงนั้นฟิวเจอร์ยังมีบิ๊กซี ก็ยังเปิดขายอยู่ นั่งเรือจากบ้านผมไปบิ๊กซีก็กิโลกว่านะ เก็บคนละสองร้อย <laughs> มันก็ต้องไปไม่ไปก็อดไม่งั้นก็ลุยน้ำไปไม่ไหว น้ำแค่คอ ครับเนี่ยคือความน่ากลัวของน้ำนะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าท่านที่มีบ้านอยู่ ใต้นครสวรรค์ลงมาชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานี อยุธยาปทุมธานีนนทบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครเตรียม เตรียมแล้วก็ติดตาม การพยากรณ์อากาศแล้วก็ติดตามระดับน้ำที่ผ่านนครสวรรค์ลงมานะครับ จะได้หนักเป็นเบาเพราะว่าน้ำท่วมแล้วของเสียหายโอ้ มันยิ่งจะซ้ำเติมเพราะว่าสถานการณ์บ้านเราตอนนี้ก็ยังไม่สงบสุขนะครับ ก็เตือนกันมาด้วยความเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงท่านที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำก็ เตรียมเตรียมยกของขึ้นไว้ก่อนมันไม่ท่วมก็ดีแต่มันท่วมขึ้นมาแล้วมันจะแก้ไขไม่ทันนะครับฝากไว้ด้วยครับ สำหรับ เรื่องการเมืองก็ยังจะไม่พูดครับวันนี้เพราะมันก็ยังรอเรื่องร้องเพลงรอกัน ก็ยังอึมครึมกันต่อไป ขอก็ขอภาวนาว่าอย่าให้ออกหน้าที่ประชาชนไม่ต้องการนะครับให้ออกหน้าที่ประชาชนต้องการ บ้านเมืองจะได้เดินหน้าต่อไปไม่ต้องมาหยุดชะงักเพราะว่าเรามีเรื่องมีอะไรจะต้องแก้ไขเยอะ ถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่นี่ก็ต้องโอ้โหใช้เงินอีกมหาศาลนะครับ ขอให้ช่วยกันประคับประคองให้ รัฐนาวาประเทศของเราเนี่ย เดินต่อไปได้อย่าให้มีอะไรมาสะดุดให้เป็นเรื่องเกิด เหตุอะไรต้องวุ่นวายกันอีกนะครับมันก็ บ้านเราก็เกิดมาไม่รู้กี่หนแล้วนะครับ ก็ขอภาวนาว่า ให้จบลงด้วยดีแล้วกันนะครับ การเมืองวันนี้ก็แวะมานิดหน่อยผ่านๆนี่ก็มาถึงเรื่อง พูดจาภาษาเพลง ก็มีเพื่อนๆถามมาเป็นคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งผมก็ได้เคยคุยไปบ้างแล้วหลายๆคลิป ที่ส่งมา มีเพื่อนๆถามว่า จำเป็นไหมที่นักร้องที่จะเกิดนักร้องหน้าใหม่ทั้งลูกกรุงและลูกทุ่ง ต้องผ่านเวทีประกวด มาก่อน อันนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็น อันนี้ขอยืนยันว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ เพราะการประกวดนี่เหมือนกับการคัดกรอง เหมือนประกวดนางสาวไทยเขาจะมีประกวดรอบแรกรอบหนึ่งรอบสองรอบสามหรือการประกวด Miss Universe ก็เหมือนกัน มีรอบห้าสิบรอบสามสิบรอบยี่สิบรอบสิบคนอะไรพวกนี้ก็เหมือนกัน นักร้องประกวดก็เหมือนกันอย่างว่ามีงานประจำปีสักห้าวัน ประกวดมีคนสมัครเป็นร้อยก็คัดกันมา ไปถึงวันสุดท้ายวันชิงก็อาจจะเหลือสักสิบคนอะไรเงี้ย เพราะว่าเชื่อว่ายังมีนักร้องเสียงดีๆประเภทช้างเผือก ที่ยังอยู่ตามบ้านนอกคอกนาที่ ไม่มีโอกาสได้มาแสดงความสามารถนะครับ ก็ ถ้าทุกทุกจังหวัดนะครับ จัดการประกวดร้องเพลงเนี่ยเชื่อว่าจะได้นักร้องเสียงดีๆอีกหลายคนหลายท่าน นะครับ เพราะว่าบางคนไม่มีโอกาส ได้มาแสดงความสามารถนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ ถ้ามีการประกวดนี่มันก็เหมือนการคัดกรองมาครับ การประกวดนี่เท่าที่จำได้มีตั้งแต่สมัยห้าสิบกว่าปีก่อน ในยุคครูทูลทองใจเนี่ยเท่าที่ทราบท่านก็ ก่อนจะมาเป็นนักร้องโด่งดัง ท่านก็เดินสายประกวดอยู่ในจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ติดต่อกันนะครับ ประกวดจนเรียกว่าไปเข้าตา กรรมการอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย มีคนติดต่อไปให้ไปหาครู มงคลอมาตยกุลหัวหน้าวงจุฬารัตน์ในสมัยนั้น ครูบางคนก็ให้ร้องให้ฟังร้องมาได้สองท่อนครูบางคนบอกว่านี่แหละ ที่หามานาน นะครับข้อมูลนี้ถ้าไม่จริงไงก็ถ้าใครทราบก็ช่วยชี้แนะมาด้วย เพราะว่าอันนี้ก็ ฟังจากรุ่นคุณพ่อคุณอาคุณน้าคุณลุงเล่าต่อๆกันมานะครับ ถ้ามันไม่จริงยังไงก็ใครที่มีความรู้ดีกว่าผมพอจำได้ ก็ช่วยชี้แนะมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆที่ชอบร้องเพลงฟังเพลงกันนะครับ การประกวดนี่สำคัญมาก ครับ ก็ ต้องขอแสดงความขอบคุณคุณบรรยายนิรันดร์กุล บิ๊กบอสแห่ง Workpoint ช่องยี่สิบสาม ท่านก็มีความตั้งใจที่จะจัดประกวด นักร้องมีทั้งไมค์ทองคำเด็กและไมค์ทองคำผู้ใหญ่ ซึ่งก็ได้รับความสนใจมาก ท่านก็จัดประกวดทั่วประเทศจัดเป็นภาค แล้วก็เอาแชมป์ของแต่ละภาคมาชิงที่ Workpoint Studio ที่ปทุมธานีนะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยเข้าไปชมครั้งหนึ่งก็โอ้โหคนแน่นมาก ตั้งแต่ก่อนโควิดมา ก็ท่านมีความตั้งใจที่จะทำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคุณปัญญานิรันดร์กุลเนี่ยท่านมีความตั้งใจ แล้วก็ช่องแปดช่องแปดของเฮียฮอ อาร์ เอส ท่านก็จัดประกวดเหมือนกัน ก็ได้มีนักร้องเสียงดีๆหลายท่าน แล้วก็ทางช่องเจ็ดสี ของครูพนมนพรท่านก็จัดประกวด ชุมทางเสียงทองนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เฟ้นหานักร้องดาวรุ่งนะครับ จะเห็นว่า นักร้องส่วนใหญ่ที่มาเป็นนักร้องมีชื่อตั้งแต่อดีตมานะครับ ก็ต้องผ่านการประกวดมาทั้งนั้น ยกตัวอย่างอย่างพุ่มพวงเนี่ย เธอเดินสายประกวดที่สุพรรณ แล้วก็แถวใกล้เคียงอ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีอะไรพวกเนี้ย ประกวดจนกรรมการวัดบอกว่าหยุดบ้างเถอะ ถ้าเธอลงประกวดทีไรเธอก็แชมป์แน่นอน <laughs> อันนี้คือเธอเดินสายประกวดจนว่าช่ำชอง จนมาเข้าตาของอคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณก็เลย พาเธอเข้ามาอยู่ในสังกัดแล้วก็มาอัดแผ่นเสียงจนโด่งดังไปทั่วประเทศ แม้พุ่มพวงจะจากพวกเราไปแต่เพลงของเธอก็ยังมีคนเอาไปร้องไปฟังไปร้องประกวดกันส่วนใหญ่ก็เพลงของพุ่มพวง นะครับ เรียกว่าเพลงของเธอไม่มีวันตายนะครับ เพราะนั้นก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า นักร้องหน้าใหม่ที่จะเกิดได้นี่ต้องผ่านเวทีประกวดแน่นอนนะครับ เป็นการคัดกรองเบื้องต้น นะครับ ก็จะมีบ้างเท่าที่ทราบก็มีแบบว่านักร้องที่มาร้องอยู่ตามห้องอาหารคาเฟ่ ก็มีครูเพลงไปเที่ยว แล้วก็ไปฟังเพลง แล้วก็เห็นว่าเอ้ยนี่ร้องเข้าท่าดีก็เลยพาเข้าไป หาไอ้บริษัท ต้นสังกัดบริษัทที่ออกผลงานเพลงบริษัทเทปง่ายๆก็มีสองสามท่านผมก็จำไม่ได้ว่าใครบ้าง อันนี้ก็คือ มาร้องอยู่ตามห้องอาหาร แล้วก็จังหวะพอดีมีครูเพลงนักเขียนเพลงนักแต่งเพลงไปเที่ยว ก็เลยพาไป อัดเป็นเสียงอัดโทษอัดมารุ่นหลังนี่อัดซีดี รุ่นสามสิบกว่าปีมานี้อัดซีดี ครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของนักร้องทั้งลูกกรุงและลูกทุ่งเนี่ย คือก่อนที่มาเป็นนักร้องมีชื่อเนี่ยก็ต้องผ่านเวทีประกวด อย่างของลูกกรุงก็มี รายการโกลเด้นซองทางช่องแปดได้ไงเนี่ย ก็จัด